กับข้าว
กับข้าวสิเฮ็ดหยังกับไก่อ่ะ ใส่ ยกขึ้นมาเบิ่งดู ดำเฮ็ดหยังนี่ ฮะ
ปิ้ง
ปิ้งไก่เตี๋ย ปิ้งไก่เอาไปปิ้ง ไป ปิ้งไก่เด้อพี่น้องนางดำปิ้งไก่แล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวกินปลานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ้า ยังมันสุกอยู่ สุกมามันแซ่บเตี่ย ขยับเข้าหากันอีกนะอย่าดำแม่นบ่ ขยับได้บ่ เบิ่งนางดำเฮ็ดจ้าค่ะพี่น้อง ปลาเหลี่ยมมาบๆอยู่ ปลาปิ้งเด้อดำ มันตกแล้วมันนี่ ใส่อีกยัง ดำปิ้งไก่นะจ๊ะดำปิ้งไก่ นางว่าอยากกินปิ้งไก่มันบ่ บอกลูกป้าน้าอาเนี่ย
อยากกินปิ้งไก่ ก็เลยแม่ก็เลยหามา
โอ้หามาจากบ้านเนาะ อันนี้หามาจากไหน
บ้าน
บ้านไหน
บ้านทวด
บ้านทวดแม่นบ่ ของเฮากินได้บ่
กินได้
บ่าย ของเฮามันสิกินได้
กินบ่ได้
เอามาจากบ้านไผ
บ้านทวด
บ้านทวดไกลหลายเนาะซื้อมาโลเท่าใดจักบาท
100 180 170นี่ล่ะ
ตัวนี้นะ โอ้แน่นอนของเขา ตกโลละ100แม่นบ่ลูก บอกพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาโลละ100เด้อว่าซั่น
โลละ100เด้อ
มากินนำกันบ่เอาบอกติล่ะ
มากินนำกันบ่
เอายกขึ้นมาให้เบิ่งนะไก่มันเป็นโตจังใด อันนั้นมันอีหยังมาเนี่ยดำ
ไก่
ไปเบิ่งพี่น้อง นางดำยกขึ้นมาอันนั้นอีหยังอ่ะ
ขา
เอาแค่นี้เนาะ เอาพร้อมกันหนึ่งเข่าไปเบิ่งหนึ่งเข่านะคะเพิ่นพร้อมเนาะ บายบายว่าซั่นอันน่ะปิ้งไก่แล้วจ้ะ กำลังปิ้งนางเฝ้าไก่เด้อ บ่ได้กินเด้อใหม่เด้อ พี่น้องหนึ่งเข่าอยู่จ้ะ อ้ายหนึ่งเข่าฮ้อนๆนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เอาคอยมาเบิ่งมาจ้ะ น้ำหาอะไร ไหนปวกอยู่ไหนปวกเป็นไง อ๋อปวกเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปให้ไก่เหรอ เอาขุดเอา เออ เออเอาไปใส่เนาะบาท แล้วจะเอายังไงทีเนี้ย เก็บปลวกไปให้ไก่ลูก ออกไปแล้วเดี๋ยวจอบไปดำ เล่นก่อนเดี๋ยวดำมาปวกก่อน ปวกพี่น้องไป ขุดข้างๆมันดีดำ เย็ดเลยบัดนี้ เออกรอบเอาข้างๆมันนี่ ได้ไหมคะดูปวกนะคะพี่น้อง ปวกปวกปวก ไหนเอาเร็วๆ ได้ไหมปวก อ่ะ ได้ไหมดำ อ่ะ ก็แม่บอกให้ขุดข้างๆมันที่ละ ขยันค่ะเด็กขยันอันนี้ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยดูนะคะนี่ผู้ช่วยดู อันนี้ก็อีกคนนึงนะคะอันนี้ให้กำลังใจ <laughs> เอาละค่ะเอาช่วยดู เหลวบนอกมือนี่ นะคะเอานั่นดำ นั่นแหละข้างๆอันไหนต้องเยอะ กรอบเอาดิ ไก่นะคะ ดูปวก ปวกมันเยอะนะคะเพราะมันกัดมือนะลูก ช่วยนะคะผู้ช่วยดู เดี๋ยว ไปดูคลิปนะคะให้ไก่ ล้างหน่อย เอา ไปแล้วค่ะ ตรงนี้แหละ เอามาเทให้ไก่เรียกไก่มาเทตรงนี้ มาเทตรงนี้ดำ เอาปวกให้ไก่นะคะ ติ๊ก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 เรื่องมันทีเนี้ย มันมาแล้วนู่นนะ วิ่งมา คออะไรดำ คออะไร ไหนอะ อ๋อเนี่ยเนาะปวกเนาะ อ๋อปวก อ่ะเรียกมันมาดิ มันมาปะ คอยดูนะคะพี่น้องมันมาไหม เอาเท ดำเท ผู้ช่วยนะคะผู้ ช่วย ผู้ช่วยค่ะ เรียกมันดิดำ ยามว่างนะคะยามว่าง มีผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยมาช่วย มาแล้วค่ะพี่น้อง มันยังพันคอยเห็นนะคะมันกลัวเท่งว่ะ เนี่ยนะมันยังไม่เห็น พอเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปกำลังหา หายอาหารไก่นะจ๊ะเนาะ มาแล้วจ้ะ อย่าไปทักมันนี้มันมากินแล้วนะ มากินแล้วค่ะพี่น้อง มีผู้ช่วยนะจ๊ะ มาเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่วันนี้มันไม่ค่อยหิวนะคะเพราะว่ากินกันเยอะ อาดามสวัสดีค่ะก่อนเร็วจบแล้วเดี๋ยวแม่ลงคลิป ดีค่ะไปพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม ใช่เหรอ ใช่เหรอเท่ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์รอ4 วันเลยเหรอ อันนี้ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยคนใหม่คอยมาติดตามกันนะคะในเฟซนะ ใน YouTube ไอ้แม่ไหนผู้ดู อ๋อเซตผู้ดู อ๋ออันนั้นผู้ฝ่ายสนับสนุนนะผู้ดู อันนี้ก็ ไก่มาเรื่อยๆแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่มานะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อมาเรื่อยๆแล้ว เอาตามนี้นะจ้าเนาะเขามีผู้ซอยอยู่มื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แต่บ่ปิ้งไก่อะ ปิ้งไก่พี่น้องพี่น้องปิ้งไก่ กระเจียวกระเจียวจ้ะ ไปแล้วค่ะ ตรงนี้แหละ มาเทให้ไก่เรียกไก่มาเทตรงนี้ มาเทตรงนี้ดำ ดำเอาปวก เอาปวกให้ไก่นะคะ ติ๊ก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 เรื่องมันอย่างเงี้ย มันมาแล้วดูนะ มันวิ่งมาแล้ว คออะไรดำ คออะไร
ปวก ไก่
ไหนอะ
เพียบเลย
อ๋อเนี่ยเนาะปวกเนาะ อ๋อปวกเลย อ่ะเรียกมันมาดิ มันมาปะ คอยดูนะคะพี่น้องมันมาไหมคะ เอาเท ดำเท
นั่นน่ะดำน่ะ
ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วย ผู้ช่วยนะคะ เรียกมันดิดำ ยำบ้างนะคะยำบ้าง มีผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยมาช่วย มาแล้วค่ะพี่น้อง มันยังพันคอยเห็นนะคะมันกลัวเท่งว่ะ เท่งเห็นไหมมันยังไม่เห็น
แต่หนูเห็นน่ะแค่
พอเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปมันกำลังมาละ หายอาหารไก่แล้วจ้ะเนาะ มาแล้วจ้ะ อย่าไปทักมันนี้มันมากินแล้ว มากินแล้วค่ะพี่น้อง มีผู้ช่วยนะจ๊ะเนาะ มาเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่วันนี้มันไม่ค่อยหิวนะคะเพราะว่ากินกันเยอะนะคะ นี่นะคะมาแล้ว อาดามสวัสดีค่ะก่อนเร็วจบแล้วเดี๋ยวแม่ลงคลิป สวัสดีค่ะไปพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ไป
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอแท่ง
เสาร์อาทิตย์จันทร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เหรอ4 วันเลยเหรอ อันนี้ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยคนใหม่คอยมาติดตามกันนะคะในเฟซนะ ใน YouTube
พูดดูอยู่นู่น
อันแม่ไหนผู้ดู อ๋อเฟซผู้ดู อ๋ออันนั้นผู้ฝ่ายสนับสนุนนะผู้ดู อันนี้ก็ ไก่มาเรื่อยๆแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่มานะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อมาเรื่อยๆแล้ว เอาตามนี้นะจ้าเนาะเอามีผู้ซอยอยู่มื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ดำหาอะไร
อ้วก
ไหนปวกอยู่ไหนปวกเป็นไง อ๋อปวกเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปให้ไก่เหรอ เอาขุดเอา เออ เซต ไหนบนว่าบาทเธอนี่ แล้วจะเอายังไงทีเนี้ย เก็บปวกไปให้ไก่ลูก ออกไปแล้วเดี๋ยวจอบไปดำ เล่นก่อนเดี๋ยวไอ้ดำเอา ปวกก่อน ปวกพี่น้อง ไป ขุด ขุดข้างๆ มันดิดำ เด็ดเลยบัดนี้ เออ กอบเอาข้างๆ มันนี่ ได้ไหมคะ ดูปวกนะคะพี่น้อง ปวก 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 ไหน เอาเร็วๆ
มันกิน
ได้ไหม ปวก อ่ะ ได้ไหมดำ อ่ะ ก็แม่บอกให้ขุดข้างๆ มันใช่ปะ ขยันค่ะ เด็กขยัน อันนี้ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยดู ผู้ช่วยดูนะคะ นี่ ผู้ช่วยดู อันนี้ก็อีกคนนึงนะคะ อันนี้ให้กำลังใจ <laughs> เอาละค่ะ เอาช่วยดู แล้วบ่น้อมื้อนี้ นั่นนะ เอานั่นนะ บอกนะดำ นั่นน่ะ ข้างๆ อันไหนต้องเยอะ กอบเอาดิ ไก่นะคะ จะมีปลวกนะ ปลวกมันเยอะนะคะ เพราะมันกัดมือนะลูก ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยดู เช็ด แล้วก็จะไปดูคลิปเอาไปให้ไก่ครั้งหนึ่ง เอา เร็ว